เฮ้ยข้างใน
มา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 มีคนเรียกนะคะ
ข้างในปะมีคนเรียกมีคนเรียก
ข้างใน สัมภาษณ์ใครได้บ้างคะอ๋อพี่เบฟ
พี่เบ ฟมา
มามามาทุกคนกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบกรุบกริบเอาเรามาลุ้นกันว่าเน็ตจะกระตุกไหมนะจ๊ะ
มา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 อย่างไวไม่มาก่อนกล้องตามมาค่ะ ขอสัมภาษณ์พี่เบบหน่อยค่ะ ซีนเมื่อกี้เป็นอย่างไงบ้างคะทำไมต้องมองบนด้วยอ่ะเอาฮัลโหล
หมุนไหมเน็ตดีไหม
หุ่นอันนี้เป็นหุ่น
อ๋ออันนี้เป็นหุ่น
ไม่ใช่ตัวจริง
พี่เบบซีนเมื่อกี้เป็นไงบ้างคุยกับหม่ามี
เออ
มานั่งมานั่งตรงนี้มามามา
หน่อย อ่ะหนูเลยหนูโซโล่เลย
หรอ
คนเดียวเลยทุกคน
สวัสดีครับแก้วตาครับ
เออ
อันนี้ไลฟ์มานานหรือยัง
โอ้นานชั่วโมงหนึ่งแล้ว
โอ้ชั่วโมงหนึ่งละชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ
หรอ
ใช่ก็เราจะอยู่ไปด้วยกันยาวๆ
ใช่จนถึงปิดกล้องเลย
ใช้ใช้งานคุมแล้วดิ
<laughs> หมายถึงแพร
ใช่
พี่เบฟเมื่อกี้เป็นซีนอะไรครับ
อุ้ยเมื่อกี้เป็นซีนแบบว่าเป็นซีนน่ารักน่ารักนะที่ทำให้เห็นแก้วตาใน
อ่า
ยุคที่สามชาติที่สามนั่นเองที่
ครับ
เราเกิดมาเป็น เหลนเขาเรียกว่าเหลน
เหลน
เหลน พอเป็นยุคที่สองเนี่ย หรือดีก็คือมีอายุยืนยาว
อ่า
แล้วก็มี ลูกหลาน มาเป็น แก้วตา
หล่อมาก
ใช่ไหม
หล่อมากทุกคนโอเคค่ะ
โอเค
เวอร์มากเหรอเน็ตดีไหมเนี่ยที่เนี่ย
หล่อมาก ได้มาแล้ว
มันมี Wi-Fi นะ
ใช่
ซึ่งทีมเน็ตก็คือ อย่างนี้อยู่ข้างหลัง
อะไร หรอ
ประมาณหาเน็ตอยู่
ใช
เออ่ใช่
นั่นแหละ
ก็คือเมื่อกี้คอมเมนต์คือทุกคนอยากเป็นย่าทวดหมดเลย
จริงเหรอ
ใช่ อยากโดนเบบอ้อน
ใช่อยากดูเว็บออน
เห็นเหรอ
เห็น
เห็นเราอยู่หน้ามอ
ใช่ไปหน้าหมอด้วย
โอ้โหแรงเลยเห็นถึงความสลวนเลยสิ
ไม่ไม่ไม่ซ้อมซ้อมช่วงเบบซ้อม
ไม่ไกลๆไกลๆช่วง
อ๋อ
พอดี
ซ้อม
ใช
ไม่แต่ก็อ่อนน่ารัก
น่ารักมาก
อืมเออ
เห็นถึงความสลวนหรือเปล่าเพราะว่า3คิวติดเนี่ยเพปก็จะเริ่มสลวนแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออ
เมอ เมอ
เป็นไงกันบ้างทุกคน สำหรับการติดตามในแท็กที่เจ๊ไข่ spoil อะไรต่างๆลงมาใน X ทั้ง3คิวที่ผ่านมาพอจะจุใจกันไหม
เออ
เออเขาบอกว่าสวยมากมีแต่สวยอะไม่มีใครถามอะไรเลย
อืม
หรอ
เออ
อ่ะพี่เบบลองอ่านคอมเมนต์แล้ว
เออว่าคอมเมนต์ดิ
อ่าอ่า
ใช่
กระตุกเขาบอกกระตุก
ไม่เมื่อกี้แล้ว
ไม่ได้กระตุกนะยังไม่ ได้กระตุก
เน็ตไม่กระตุกแต่เว็บกระตุก
อย่าง
ซีนต่อไปพี่เบบยากไหม
เออ
เออทีต่อไปต้อง come back to ชาติสองปะ
ซีนต่อไปเนี่ยเป็นอุ๊ย
ยังเป็นชุดนี้เนาะไม่ต้องไปเปลี่ยน
พูดเลยใช่ไหม
พูดได้พูดได้พูดได้
ถือว่า
ได้เพราะเราต้องอยู่กันไปจน
มีการ คือในการเปิดไลฟ์เนี่ยก็คือสามารถเล่าได้แล้วใน
เล่า
part หลังจากนี้
แค่วันแค่ตอนนี้
แค่ตอนนี้
เท่าที่จะเปิดให้ดูเท่าที่จะไลฟ์ให้ดูเนี่ย
เท่าเลยนะ เท่าที่จะไลฟ์ให้ดูก็คือพูดได้
เออ
ครับ
ชาติที่3ซีนต่อไปจะเป็น cut ที่
อ่ะจริงเหรอ
คือมันเป็นของซีนเมื่อกี้เป็น cut ท้ายที่แก้วตาชาติที่3เนี่ยไปเจอกับพวุธ
อ่ะฮะ อ่
อ่า
เออซึ่งคุณพวุฒิเนี่ยก็มาในลักษณะที่ เอ๊ะ ใช่ไม่ใช่
ขี่เข้ามาเลยอย่างงี้ใช่ป่ะ
เหมือนมากพี่แพรมานั่งด้วยกัน
อืม
ไม่เอาเลยเลยพี่กลัวหนูร้อน
เออเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวแกเข้าซีนอ่ะ
เจโสพีบริการเว้ย
โซ โซพีเซอร์วิส
ไม่เป็นไร
โสพีเซอร์วิสนึกว่าเต็นท์รถพีเติมซับพอพัดลม
เนี่ยให้แบบหม่ามีเติมเบบหน่อย
นี่แหละก็คือ ได้เจอกันเป็นครั้งแรกและลึกๆแล้วอ่ะ ใส่ชุดลายปลาดาว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พระพุทธ
เรียนมหิดลเหรอ
มหิดลมหิดล
เออ
มหิดล หรือมหิดล
เรียนที่ไหน
ชาติที่สองเรียนนั่นไงศิลปากร
อ่า
ชาติหนึ่ง
ชาติที่หนึ่งเรียนลำกับหลวงสนอนี่ถามไวตอบไว ถามเร็วอ่ะตื่นเต้นอ่ะเออหนอนี่ถามไวตอบไว ถามเร็วอ่ะตื่นเต้นอ่ะเออนั่นแหละพอได้เจอกันทีเนี้ยก็ทำให้ทั้งสองคนน่ะ ระลึกความหลังอะไรกัน เหมือนจะได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้อง
หมายถึงได้อะไร
ฮะ
ได้อะไร
หมายถึงว่าได้อะไรหมายถึงว่าคัดสุดท้ายไงหมายถึงว่าถ้าเราเจอกันน่ะเขาเจอกันน่ะแล้วเหมือนจะระลึกได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้
อ่า อ๋อ อ๋อมันจะ อ่า
โอเคได้เดี๋ยวให้
โอเคเขามาเรียกแล้ว
ใช่ให้พี่ไปเตรียมตัวหน่อย
เดี๋ยวนะไปค่ะแล้วคุณพวุฒิมารออยู่แล้วคุณพวุฒิมารออยู่
คุณพวุฒิมารอแล้ว
เห็นมัมมี่อยาก
เราอยากจะรู้ไม่ใช่เหรอว่าใครมาจากลอนดอนน่ะ
เออ
นึงนะคะลอนดอนนะ
ได้ได้
ลอนดอน ลอนดอน
อย่างหล่อเลยเธอ
หรอ
อุ๊ย
อุ้ย
เห็นหรือยังคุณพวุฒิ
เห็นแล้วจ้
เห็นแล้ว
ทำไมเห็นก่อนฉัน
า เราเข้าซีนอยู่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่
ใครจะมาแย่งคุณพวุฒิจากเราไป
ไปกลัวน้องบทเยอะด้วยแหละ
ไปจ้าทุกคน
ไอ้น้องทำงานสักครู่นะคะ ขอแอบดูบทยาวไหมครับ
ไม่เอา voice over
อ๋อโอเค
จ้องหน้า voice over แล้วก็
อุ๊ยอุ๊ยจะเจอ
เฮ้ย ไปไป
ไปพี่เบลเข้าซีนครับ
อ๋อป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
ไปดูข้างหน้ากัน
ดูได้ไหมนะ
ได้สิ
ได้เนาะไม่ เผื่อเขาถ่ายข้างหน้าทั้งหมดอย่างนี้ เจอกันอีกแล้ว
และนี่นะคะ
โอ้ยช่าง
ที่คนบอกว่าอยากเห็นช่างหน้า
ใช่ ได้เห็นละป่ะพอ
ไปดูกันค่ะทุกคนไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
เราก็ไปยืนหลังกล้องไหมเราไปยืนตรงหลังกล้องเดี๋ยว
ใช่ใช่ อ๋อทางนี้ค่ะพี่ตมนี่นี่นี่
กล้องเขาอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี้อ๋อโอเค
อุ้ยอยากถือกล้องเองอ่ะ
ว้าย
เร็วๆทุกคนทุกคนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ว้าย ว้าย
ทุกคน อยาก
เก๊กใส่กันอีกแล้ว
ใช่ เราจะไม่ใช้เสียงนะคะเราให้ภาพเล่าเรื่อง
ไม่ใช่เสียงแล้วนะครับ ไง แหวนของข้า เอาแหวนของข้าคืนมา
ซีนแบบ ซีนเดอะลอดซีนเดอะลอด
น่ารักเกินเกินอ่ะ
อืม
เรายังแบบฮอปเลย
ตอนนี้งงไปหมดแล้วนะคะ
ฟันเหยิน
กล้องเบื้องหลังกล้องเบื้องหลังกล้องเบื้องหลังกล้องงงไปหมดแล้วค่ะแต่กล้องจริงไม่มี
มี มีอะไร
แต่กล้องจริงอยู่ไหน
มีแต่เบื้องหลัง
อืม ตอนจบแล้วอะ ใครบอกว่ากล่องเราเครียดไม่เครียดจ้า
แล้วมองหน้ากันอย่างเดียวลูก
นี่เดี๋ยวเอาเสียงก่อน
แต่มองหน้ากันแบบว่าเหมือนกับจะ
บอกงี้แผ่นไปที่
นะ
เต็งเต็งแล้วอย่าต้องหลับด้วยค่ะ
เชิญที่ห้องนอนน้อง
มาลูก
อ่ะ ปึ๊บ
อยากให้ทุกคนได้ยินเสียง
เออ เอ้ย เอากดไลค์เบบการันตีเหรอชุดนี้เบบการันตี
ได้ดี ยอมยอม
อุ๊ย
อะไร
ได้ยินหรือเปล่า
น่ารักไหมคะทุกคน
ว่ายายหอยทากพูดว่าอะไร
ยังไงทำมาเมาส์เหรอ
ใครฮอปบ้าง
เออแล้วยายหอยทากพูดแล้วก็หลังจากก็บอกเปลี่ยนตัวบอกว่า
พี่แพรก็ฮอปค่ะ
มาอยู่นี่
ไม่อยู่นี่
โอ้โหใส่เสื้อใส่เสื้อ
แล้วยายหอยทากก็ตกใจวิ่งหนีไปเลย
อืมหนาวแทนเลยเพราะหนุ่มลอนดอน
แผ่นไปดูกล้องหน่อยค่ะช่างคิด
แทนรู้ก็
แผ่นไปดูตากล้องนี่หน่อยค่ะ แบบเสี่ยงอันตรายขนาดนั้น
นี
แต่ก็คือท่ายากมาก
่โอ้
ถ้ายากมาก
<laughs> กว่าจะได้ฉากแต่ละฉากแต่ละซีนเนาะ
ใช่ใช่
แต่คือปั้นปั้นซีนได้สวยมากปั้นแบบปั้นมุมปั้นเออ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวแอบหลบพี่ๆนักข่าว
เพราะไม่ได้มีแค่นั้น ไม่ได้มีแค่นั้นนี่แต่ดูข้างหลัง
นี่ข้างหลังค่ะ
นี่ก็อีกตัวหนึ่ง
ข้างหลังอย่าว่าแต่ ตากล้องกองตอนนี้คือทีมงานพี่ๆนักข่าวพี่ๆสื่อ
นักข่าวเอยได้เอย
น่ารักมาก
อันนั้นกล้องใหญ่อยู่นู่น
ใช่แล้วอุ้ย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 ขอเข้าไปใกล้ๆได้ไหมคะ
อุ้ยดูนู่นนู่นสินะ <laughs> เราเสิร์ฟ เอออ่ะแคปได้แคปนะจ๊ะ
มาโอเค
ในไลฟ์ก็จะมัวมัวหน่อยก็แคปไปนะจ๊ะ
ใช่
รายนี้ได้ปักตะกร้าให้พี่เชนปะคะ
อุ้ย
ไม่ได้ปักตะกร้าหรอ
ปักยังไงนะ
<laughs>
<laughs> อยากปักเหมือนกันแต่
เราปักอะไร
เดี๋ยวเราเข้าคอร์สปัก
ปักยังไง
เนี่ยอะไร
ตะกร้านะ
เออเดี๋ยวต้องเข้าความ
ถ้าอยากคุยกับพี่บิลลี่ช่วยกดตะกร้าด้วยนะคะ
เอา <laughs> ยังไม่ได้ใส่
อุ้ย น่ารักเกิน